โอเค ผมจะมาให้ดูหูช้างด่างขาว ที่มันมีเพี้ยนนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือไม้ตัดยอด เป็นยอดใหญ่ เนี่ย พอตัดแล้วมันช็อต ใบมันจะออกเหลืองๆ มันอยู่ที่ระบบรากมันไม้ตัวนี้ผมว่า ตอนรากเขาดีๆนะเห็นไหมตัวนี้คือขาว เดี๋ยวให้ดู นี่คือ ด่างขาวเนี่ย เนี่ยลมพัดลมแรงฝนจะตก อากาศเย็นสบายครับ ผมอยู่ที่นครนายกนะฮะ โอเค เดี๋ยวดู ดูไม่ถนัด เนี่ยมันจะออกขาวๆ นี่ช่วงใบที่เขาสมบูรณ์ แต่ในช่วงที่เขาโดนตัดเนี่ย เขาจะเหมือนไม้มันตกใจหรือยังไงไม่รู้สีมันเลยเหลืองเนี่ย เนี่ยบางคนก็ว่ามันขาวไหมพี่ มันขาวไหม ขาวครับ ถ้าขอให้แม่มาจากแม่ขาวครับ เนี่ยมันจะออกมีเทาๆเหลือง แต่พอรากเขาสมบูรณ์จัดๆอ่ะ ไม้ก็จะเริ่มกลับมา เนี่ยครับ ดู ขาวไหมอ่ะ ดู ไม้มันจะกลับครับ ต้องใจเย็นนะฮะ บางคนไม้ตัวนี้ยังอย่าไปแบบว่ามัน เฮ้ยมันกลับมา มันเหลืองละ อืม ขอให้แม่เขามาขาวครับ เวลาซื้อก็ถามดีๆเลยว่า ต้นแม่เป็นแบบไหน ลองถามคนขายก่อนนะครับ แต่ถ้ามาจากแม่ด่างขาวเลยอะครับ ยังไงก็ขาวครับ แต่ถ้าได้เป็นหน่อ มันก็จะนิ่งกว่า แต่ถ้าเป็นยอดมันอาจจะมีแบบช็อตบ้าง ถ้าเป็นหน่อ ถ้าออกมานี่คือขาวไปเลย นี่คือหน่อ ตอกับ หน่อ นี่คือขาวเลย คือไม้เขาสมบูรณ์มาจากคือมีตอเลี้ยงไง น้ำเลี้ยงแบบเขาเลี้ยงดี ก็เลยแบบไม่มีอาการกลับหรืออะไร เดี๋ยวก่อนมาให้ดู อันนี้คือยอดใหญ่ เดี๋ยวรอเขาเซตตัวดีๆก่อน เขาจะ เดี๋ยวก็กลับมา สบายดีมืดไปเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าบ้านแล้ว มาให้ดูครับ หูช้างด่างขาว ตัวนี้มีจำนวนไม่มากเท่าไหร่ ใบนี้ขึ้นมาแทบจะเหลืองเลย โอเค หูช้างด่างขาวครับตัวนี้